สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับวิธีการยกปาล์มทลายใหญ่ๆ นะครับ ข้าเจ้ากำลังเอาลงมา ข้าเจ้าคนนั้นก็คือท่านเจ๋งนะครับ โอ้ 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 ดูนะครับ ดูนะครับ ฟังเสียงเอานะครับ เดี๋ยวผมจะไปยกให้ดูนะครับ นู่น เห็นไหมครับ อันตรายทั้งนั้น อ่ะ จะให้เซเว่นเป็นคนถ่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะยกให้ดู มาดูใกล้ๆ ครับ ก่อนอื่นเราต้องเลือกก่อนนะครับว่าด้านนี้คือด้านนอกนะครับ เราต้องเลือกด้านในที่มันติดกับทางนะครับ คือด้านนี้ เวลาโดนหลังเรามันจะเรียบนะครับ แทงเข้าไปนะครับ แล้วก็พลิกขึ้นมา เท้าเหยียบ โอ้ รอบที่หนึ่งไม่ขึ้นนะครับ รอบที่สอง ดู โอ้ ดูนะครับ ตั้งได้อย่างนี้แล้วก็เอาไหล่เข้านะครับ เนี่ย ก็จะได้วิธีการแบกอย่างนี้นะครับ เป็นไงครับ แจ๋วไหม โอ้ พอแล้วหนัก